มามามาครับคันนี้โอ้นี่ทักทายแล้วครับเสี่ยหำครับ คันแรงทีมของพวกเราครับวันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พวกเรามาเริ่มทำการหลังจากที่พายุ ถล่ม สองวันเต็มๆครับ แล้วก็ ห่างหายไปแล้วครับเนาะ ก็ วันนี้แดดออกแล้ว มาเริ่มลุยกันต่อครับวันนี้ วันนี้มีทีมรถ ดำคันแรงๆของเรามาเพิ่มเติมอีกสองคันครับนี่ฮะเจ้าคันเขียวครับผมแล้วก็เจ้าฮีโน่ สมองเงินหรือเปล่าครับคันนั้นเนาะนี่ฮะคันนี้เดี๋ยวให้ดูพละกำลัง ว่าจะ มาอยู่ทีมงานพวกเรานี่ เจองานเหนียวงานหนืดครับ ว่ารูปร่างเรือการวิ่งดินจะเป็นยังไงฮะมาดูกันครับเนาะ มามา คันนี้ครับ แปดหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดครับ ดินหนืดสิ้นหนึ่งเนาะ รถไถก็ต้องทำทางตลอดครับ โอ้สุรินทร์ครับแปดหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดครับ โอ้โอ้โอ้นี่ครับแอบแซบครับคันนี้ ทีมงานอูหลาน กำนันสุดครับเนี่ยรถดำ เบาๆครับไม่ต้องเร่งครับค่อยๆไต่ขึ้นแบบสบายๆครับเต็มกล่องครับผม โอ้โห แรงครับ ช่วงล่างใหญ่ครับผมคันนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โหนี่ฮะ ขุมพลังเหลือๆครับของทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็คันนี้ฮะ เมื่อกี้ลื่น สองสามรอบครับเกิดไม่รอดครับ มาดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับ พวกเราอยู่ที่พิกัดบ้านน้องบ้านสาแรครับตำบลหนองกระทิงอำเภอกระอำเภอลำปลายมาศครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกับหน้างานขุด หนองสาแรครับอยู่หลังโรงเรียนบ้านหนองต่ำครับเนาะ นี่ฮะ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ มาชมผลงานของพวกเรา ทีมงานของเราวิ่งกันเต็มที่ครับอัดกันไม่ยั้งครับผมเนาะ มาดูคันนี้ฮะแปดสามสี่หกหกเจ็ดครับ พรเจริญเนาะ โอ้โหอันนี้กักตัวครับสีเหลืองไง ทะลึ่งครับนะฮะกักตัวสิบวันครับ อ่า เบาๆเนิบๆคันนี้ฮะ นิ่งมากๆครับแล้วก็แรงจัดเลยครับคันนี้ ทีมงานน้องติงของพวกเราครับผม โอ้ นิ่มมากครับ สายโหดครับทีมงานพวกเรา ทีมงานกินไก่ฮะ เดี๋ยวจะให้มาดูคันนี้ฮะคันสีเขียวคันนี้มาใหม่ครับ เพิ่งได้มาร่วมทีมของพวกเราวันนี้ฮะเพิ่งได้มาครับ ทีมงาน เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับก็เสริมทัพครับ พรุ่งนี้น่าจะมีเพิ่มเติมมาอีกคันหนึ่งฮะ จะมาดูกันครับว่าพวกเราจะทำงานได้จบภายในกี่วันครับ อยากจบภายในสิ้นเดือนนี้ฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าเรามีหน้างานอีกหลายหน้างานที่ต้อง อ่าไปลุยกันครับเนาะ มาดูกันก่อนครับพวกเราจะ เสร็จ ทันการหรือเปล่าครับ กับก่อนสงกรานต์ก็ต้องจบครับ มา มาดูคันนี้ ดูความแรงคันนี้ยังไม่เคยได้เห็นคันนี้วิ่งครับมาดูกัน เพิ่งมาร่วมทีมเราวันแรกครับเช้านี้ฮะ ที่ลำปลายมาศครับโอ้โหลื่นครับถนนลื่นครับ สวยมากครับคันนี้ยูดีครับผม ถนนก็น่วมตลอดครับเพราะว่าพายุฝนกระหน่ำครับเนาะ โอ้โหเต็มกล่องเลยครับวันนี้ อืม หัวสวยมากเลยครับ แล้วเครื่องก็นิ่งมากครับนิ่มมากครับ โอ้โหโอ้โหคันเขียวคันแรงนะครับมา มา มา แปดสามสามสองสองศูนย์ครับสุรินทร์ อ้าว เอฟ วี เอส สองสี่ศูนย์ครับไม่ไหวครับต้องถอยครับเอาไหม ตั้งลำกันไหมพี่ มาลุยกันไหมครับ มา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  ลุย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 โอ้เต็มกล่องเลยครับคันนี้ นิ่มมากครับเสียงครับ อูหลานกำนันสุดครับผมคันนี้ น่าจะออกที่ชุมพลครับ เบาเบาเบาครับโอ้โห ค่อยๆไต่ครับผมสุดยอดครับคันนี้ครับ แรงเหลือๆครับผม ไม่มีหอนไม่มี อ่า ลั่นครับทีมงานพวกเราครับเป็นทีมงาน เสียงเพราะว่างั้นเนาะ ไม่ลั่นครับไม่ลั่นครับ อ่ะมาดูครับ เจ้าดูเจ้าขุนพันธ์ครับเนาะ มา คันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงครับความแรงเหลือๆครับผมคันนี้ โอ้ ของเสี่ยโดมครับแปดสามเจ็ดสี่หกหกครับ เสี่ยโดมสูงเนินครับ อ่า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการทำงานของพวกเราครับผมกับหน้างานขุดลอกหนองครับของงานของกรมชลประทานครับอ่าพวกเรารับหน้าที่งานใหญ่พอสมควรครับงานนี้ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คิวฮะ กับการทำงานของทีมงานเสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ครับ กับหลายหน้างานและอีกหนึ่งหน้างานของพวกเราครับผมเนาะ ที่ไม่ใช่งานโคกหนองนาหรือการขุดห้วยหนองครับเนาะเออหรือการขุดอ่า งานอบตครับพวกเราก็มีหลากหลายครับหน้างานของพวกเราครับ ตรงนี้ก็เหลือ อีกหลากหลายหน้างานพอสมควร นะฮะ งานใหญ่ก็ใช่ว่าจะเหลือเยอะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับมาดูกันว่าพวกเราจะบริหารจัดการประมาณไหนถึงจะพอเหลือเนาะ เนี่ยทางด้านนู้นก็เป็นที่พักอาศัยของทีมงานพวกเราครับ ทีมงานพวกเราก็อยู่กันหลายคนครับนอนบ่อทุกคนครับ รถห้าคันก็ห้าคนหกคน เจ็ดคนแปดคนเก้าคนครับเกือบจะพรุ่งนี้ก็มาเพิ่มอีกคันนึงฮะสิบคนครับโอ้ ไม่ธรรมดาครับไม่น้อยเนาะ ถือว่าหน้างานเราไม่น้อย แล้วก็ทีมงานก็ไม่น้อยฮะอ่ะคันนี้ฮะสบายสบายเลยครับ เต็มกล่องเลยฮะ เนิบเนิบเลยครับเนิบเนิบครับ โอ้โห มามา ลุย เดี๋ยวก็แห้งแล้วฮะอีกสักครู่ก็แห้งแล้ว โอ้โห นิ่มมากครับคันนี้นะ นี่ต้องอย่างนี้ฮะ ฮีโน่จิก้าครับ โอ้โหโอ้โห เนี่ยเต็มกล่องเลยครับ แบกขึ้นมาเต็มเต็มฮะ สุดยอดครับ แปดหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดครับผมคันนี้ เพิ่งได้มาวันนี้ฮะมาร่วมทีมทีมงานพวกเรา อ่ะให้ดูการทำงานเรากันนะครับร้อนละ อากาศร้อนมากๆครับผม เพิ่งผ่านพ้นพายุไปครับเนาะพายุหมดแล้วก็น่าจะร้อนแล้วทีนี้ ไป ฮะ ปล่อยมาแล้วครับผม ปล่อยตัวมาแล้วครับผมกับ คันแรง นะฮะคันนี้ฮะถ้าไม่ลื่นไม่ถอยหลังครับ โอ้โอ้โอ้ จะพาไปดูที่เทครับเนาะให้ดูคันนี้ขึ้นมาก่อน ให้ดูบรรยากาศมุมกว้างๆของพวกเราครับผม กับหน้างาน งานชลประทานของพวกเราครับว่าวันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรครับ น่าจะโน่นฮะได้เยอะพอสมควรครับเพราะว่า อ่ะอ่ะอ่ะ ลุยลุยลุย ลุยลุยลุยอ่ะ อ่ะเอาไปแล้วครับ ลื่นครับผม หมดแรงลื่นๆกันเนี่ยเอา ไหวไหมลูกพี่ไหวไหม อ่ะ โอ้โห มาเอาไหม ถนนยังลื่นอยู่ครับผมยังน่วมอยู่เลยเนาะ เรื่องของพายุเมื่อวานเนี่ยฮะอ่ะมาดูคันนี้ว่า ขึ้นไหวหรือเปล่าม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 า เหยียบขึ้นมาเลยครับขาดเหม็นเลยฮะเอามามา โอ้โห สบายครับขึ้นมาแล้วละ โอ้ไป โอ้โห ทรหดหน้าดูครับผมทีมงานพวกเรา เต็มกล่องเหลือเกินเนาะ อืมอืมอืมอย่าหมดแรงครับอย่าหมดแรงฮะ อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้กับหน้างานการขุด อ่า งานชลประทานของพวกเราครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันครับเนาะ ค่อยว่ากันคลิปใหม่ครับ อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งฮะว่าจะเป็นยังไงฮะมาดูก่อนครับ ก่อนที่จะพักเที่ยงกันครับวันนี้ว่าจะได้คนละกี่คันครับ วันนี้อยากให้ทำถึงเย็นๆเลย ตักสักหกโมงถึงทุ่มไปเลยครับ เพราะว่าจะได้หน้างานเนื้องานเยอะครับไม่เสียเวลารถเยอะแล้ว ตักสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้คนละสามสิบ คนละสิบเที่ยวก็ถือว่าได้เยอะฮะให้ทีมงานอยู่ด้วยกันได้ครับ อ้าวลื่นครับลื่นครับ มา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 ลุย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  ลุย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  มามามา อ้าว เป็นไงเนี่ย อ่ะดินเริ่มไม่ไหวแล้วครับมา แต่คันนี้แรงครับนิ่งด้วยฮะ อืมไป สบายมากครับงานแค่นี้ ทีมงานมืออาชีพไปแล้วครับไป เหยียบเลยเลยพี่ เนิบเนิบครับไปไปไป สุดยอดครับ โอ้นิ่งมากครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้กำลังใจทีมงานครับผมเนาะ เนี่ยดูครับพวกเรา บ๊ายบายครับ